อยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนินครับกับผมอรรถดาวครับพามาดูคู่เอกนำรายการครับศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหนึ่งคู่มวยที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการปะทะกันระหว่าง น่ารักสจโต้งปราจีนกับฝ่ายแดง ผู้ชมเขาครับ ปาฏิหาริย์พอหลักบุญ น่ารักครับวัยยี่สิบสองปีครับจากจังหวัดภูเก็ตครับ ปัจจุบันฟิตซ้อมเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่ ไปดูสามฟอร์มหลังผลงานล่าสุดของเขาครับชนะคะแนนทรงนรส ที่ศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับนักชกจากประเทศกัมพูชา แล้วก็มาชนะ มาชนะคะแนนปอนเสน่ห์สภูมิภักดิ์ที่จังหวัดอุทัยธานี ไฟล่าสุดครับสะดุด พ่ายให้กับชายล่าพอหลักบุญครับที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้แหละครับเมื่อหกเมษายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกของวันนี้ปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับวัยยี่สิบเอ็ดปีครับจากอุบลราชธานี ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับไฟนี้ สามฟอร์มล่าสุดของปาฏิหาริย์ครับ แพ้คะแนนเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิม ชนะ ที เค โอ ยกที่สี่เพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมครับที่เวทีมวยรังสิต ไฟล่าสุดครับ ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องครับเอาชนะคะแนนยอดธงสจโต้งปราจีน ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกครับแอนไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกที่มวยครับให้น่ารักครับฝ่ายแดงครับได้เปรียบสิบเอ็ดแปด จะจบแบบไหนครับปาฏิหาริย์ เดินขยับเบียดเข้าไปฮุกขวาสับศอกซ้ายสับศอกคืนหมัดหนึ่งสอง นี่ครับเล่นกันเจ็บเจ็บแรงแรงครับตอนนี้ครับ แข้งแข้งขวาแข้งซ้ายคืน สับขาล่างสับขาคืนน่ารัก นี่ครับ เป็นมวยฝีมือแพรวพราวอยู่แล้วครับสไตล์การชกของน่ารักครับ ส่วนทางด้านปาฏิหาริย์นี่ประเภท ไม่ค่อยมีเกียร์ถอยหลังครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปเข่าในเข่าในเหนียวแน่นครับ แต่ว่าวันนี้จะตับกี่ อยู่ไม่อยู่ครับขยับเข้าไปหมัดหนึ่งสองน่ารัก เข้าในเกาะ เสียบเข่าขวา เลย เลยแล้วก็ยัดเข่าซ้ายแล้วก็หมดยกที่สามก็จะพักให้น้ำสักครู่ ตามความมันกันต่อครับคู่เอกนำรายการครับน่ารักแดงน้ำเงินปาฏิหาริย์ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนเปิดตัวยกที่สี่ครับไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งมวยพักยกที่มวยครับพลิกกลับมาให้มุมน้ำเงินครับได้เปรียบห้าสี่ นี่ครับ ยกนี้นี่จะ ออกมาในรูปแบบไหนครับเสียบเข่าขวา ขยับแข้งขวาน่ารัก หมัดซ้ายไม่ถึงข้อไปข้อมายัดเข่าขวา ปฏิหารตั้งตั้งเสียบเข่าขวา แข้งขวาน่ารัก แข้งขวายังติดบัง หมัดซ้ายขวาง ใบหน้ายัดเข่าซ้ายเสียบเข่าขวาคืนเข้าในขึ้นคอได้เสียบเข่าขวายัดเข่าขวา แล้วก็เด้งเข่าขวาน่ารัก ไงเลยยัดเข่าขวาปฏิหาร สนุกครับแบบนี้ครับ น่ารัก แข้งซ้ายยังติดบัง สับศอกซ้ายยัดเข่าซ้าย หมัดหมัดซ้ายโอ้ เสียบเข่าขวา สับศอกซ้ายปฏิหารเข้าในยัดเข่าซ้าย แข้งขวา โอ้โห โอ้ทีดอกนี้ครับไม่ไหวครับโอ้โหกรรมการยุติการชกทันทีครับโอ้โห โอ้โหเป็นทางด้าน ปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับที่เอาชนะ ที เค โอ ยกที่สี่ครับ น่ารักสจ.โต้งปราจีนแบบเด็ดขาดสวยงามครับโอ้โห
ปาฏิหาริย์ ภ.หลักบุญนักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ไปในยกที่สี่